สบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวทุกๆคนมื้อนี้เฮาอยู่ที่บ้านเหล่าสุริยะพี่น้องเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเนาะมื้อนี้เฮาก็มาไกลพอสมควรพี่น้องเนาะห่างจากหมู่บ้านเฮามาก็หลายกิโลเนาะเฮาก็สิพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศตามชนบทอยู่สปป.ลาวชนบทบ้านเฮาส่วนหลายก็สิเงียบเหงาพี่น้องมันบ่เกี่ยวว่ายามไร่ยามนาเด้พี่น้องบ้านเฮาเนาะตกมาปีนี้มันก็เงียบเหงาแฮงเนาะบ้านเฮาบ่เกี่ยวว่ายามไร่ยามนาพี่น้องยามแล้งก็เงียบเหงาคือกันบ่เชื่อก็ลองไปเบิ่งคลิปเฮาเนาะที่เฮาเคยไปถ่ายแบบยามแล้งยามหยังก็สิเงียบเหงาตามชนบทพี่น้องในโลกปัจจุบันนี่เนาะโดยเฉพาะบ้านเฮาก็ค่าครองชีพก็สูงพี่น้องเงินก็เฟ้อเนาะและก็บ่มีวี่แววสิแบบว่าเงินสิแบบว่าลดลงมาเนาะยิ่งเฟ้อขึ้นพี่น้องหลายคนก็แบบว่าหาทางไปพี่น้องนี่แหละเหตุผลที่ว่าชนบทอยู่ลาวเฮามันก็สิเงียบเหงาผู้คนก็สิบ่ค่อยอยู่บ้านพี่น้องเพราะว่าค่าของค่าหยังก็มันก็ขึ้นราคาเนาะมันก็แพงแล้วคนบ้านนอกเฮามันก็บ่ฮู้สิไปหาอยู่ไสเด้พี่น้องเพราะว่าเงินทองสมัยนี้มันก็หายากยิ่งแบบคนชนบทก็โอกาสที่จะหาเงินก็ยังมีน้อยพี่น้องเนาะมันก็บ่คือคนในเมืองอันก็ต้องดิ้นรนเข้าเมืองหรือว่าแบบไปต่างประเทศพี่น้องเนาะส่วนหลายเขาเจ้าก็สินิยมไปไทยแหละพี่น้องอันนี้คือปฏิเสธบ่ได้เนาะว่าคนลาวตามชนบทเฮานี่ก็สิไปไทยหลายเพราะว่ามันก็บ่มีไผอยากไปดอกพี่น้องเนาะหลายคนก็แบบว่าต้องปะลูกปะเต้าให้พ่อให้แม่เลี้ยงเนาะเฮาก็มีลูกคือกันพี่น้องแต่ว่าเฮาก็เคยไปคือกันก็คือแบบว่าเฮาบ่อยากไปมันก็จำใจแบบต้องไปเดะมันก็คิดฮอดครอบครัวเนาะคิดฮอดลูกคิดฮอดหลายอย่างเนาะแต่ว่ามันก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บีบบังคับให้เฮาต้องแบบดิ้นรนสู้เพราะว่าอยู่บ้านเฮาก็ส่ำนั้นแหละพี่น้องบ้านเฮาเนาะมันก็บ่ฮู้สิไปหาเงินอยู่ไสเวลาเฮาเจ็บเป็นอุ่นมามันก็ลำบากมันบ่มีเงินเฮ็ดหยังก็จ้าพี่น้องแบบว่าถ้าเกิดว่าเฮาบ่มีเงินนี่ก็ลำบากไปเบิดเนาะเพราะว่ามนุษย์เฮาในปัจจุบันนี้มันก็อาศัยเงินก็ว่าได้เนาะมาแบบว่าตกมาปีนี้แบบ บ้านเฮามันก็เงินก็เฟ้อของก็ขึ้นราคาอิหยังก็แพงไปเบิดพี่น้องเนาะ ไผสิอยู่ได้พี่น้องก็ต้องดิ้นรนมันก็คืออย่างที่เฮาเว้าเนาะมันก็บ่มีไผอยากไปดอกพี่น้อง เฮาเคยอยู่บ่อนใดเฮาก็อยากอยู่บ่อนนั้นแหละแต่ว่ามันก็จำเป็นเนาะจำเป็นต้องออกจากบ้านจากช่อง เพราะว่ามันก็บ่มีไผอยากจากบ้านเกิดเมืองนอนดอกพี่น้อง บ้านเฮามันก็ถ้าอยู่บ้านเฮาเฮาบ่คิดหยังมันก็อยู่ได้พี่น้องเนาะถ้าเฮาบ่คิดหยังแต่ว่าในโลกปัจจุบันนี้มันก็เป็นไปบ่ได้ที่เฮาสิบ่คิดเนาะ ยิ่งคนแบบมีลูกมีเต้าแบบซี้มันก็แฮ่งคิดหลายพี่น้องเนาะ เพื่อเลี้ยงลูกเพื่อสิใหญ่ก็บ่แม่นง่าย ก็เบิดเงินตั้งเท่าใดพี่น้องมันก็บ้านเฮามันบ่มีรายได้พี่น้องเนาะ รายได้บ่เข้าเลยแบบมีแต่รายจ่ายแบบซี้มันบ่ไหวดอกพี่น้อง มันก็ต้องดิ้นรนสู้ไปหาเงินหาทองพี่น้องโดยที่เฮาบ่อยากไปเฮาก็ต้องจำเป็นต้องไปเนาะ นั่นแหละสาเหตุที่แบบว่าคลิปเฮาแบบเฮาไปถ่ายตามหมู่บ้านนี่พี่น้อง มันก็เงียบเหงาเนาะหลายคนแบบว่าเอ้ยยามไร่ยามนามันบ่เกี่ยวพี่น้อง ยามแล้งก็เงียบเหงาคือกันพี่น้องพี่น้องบ่เชื่อ <laughs> ถ้าคนใดบ่เชื่อเนาะอย่างเช่นคนลาวบ่บ่เชื่อก็ลองไปเลาะเบิ่งยามเวลาแบบว่ายามแล้งยามหยังมันสิเงียบเหงาพี่น้องตกมาปีนี้แฮ่งแบบว่าเงียบเนาะหลายคนก็ต้องดิ้นรนหนีออกจากบ้านจากช่อง ส่วนหลายก็สิไปไทยแหละเนาะส่วนหลายก็แบบต่างประเทศก็เขาเจ้าก็บ่ค่อยไปดอกเกาหลอกเกาหลีส่วนหลายก็สิไปไทยหนึ่งมาก็ไปง่ายมาง่ายเนาะเวลาคิดฮอดลูกคิดฮอดเต้าก็สิได้มาหาลูกหาเต้าง่ายพี่น้องหลายคนก็ต้องเลือกประเทศไทยเนาะไปทำงานอยู่ที่ประเทศไทยก็ยังดีเนาะเฮาแบบว่ายังมีประเทศไทยเนาะก็ขอบคุณที่แบบว่าอย่างน้อยเฮายังมีงานเด้มีงานมีการแบบหาหาเงินแบบได้เงินได้ทองแล้วส่งมาให้ครอบครัวหรือว่าส่งมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะพี่น้อง คนลาวตามชนบทก็สิไปหลายพี่น้องเนาะอันนี้ก็ยอมรับว่าไปหลายแฮงเนาะไปไทยนี่บ่ฮู้ว่าสิไปไสก็ต้องไปแหล้วพี่น้องสมัยนี้มันโลกเงินเนาะหลายคนก็ต้องดิ้นรนเพราะว่าเฮาบ่สู้เฮาก็อดบางคนก็มีที่มีแบบดินดอนตอนหญ้าบ่หลายเด้พี่น้องเนาะบางคนก็มีดินดอนตอนหญ้าหลายก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ปลูกมันปลูกหยังก็ว่ากันไปเนาะแต่ว่าบางคนก็บ่มีมันก็บ่ได้มีกันทุกคนเนาะคือแบบว่าคนจนคนรวยนี่แหละพี่น้องบางคนก็รวยบางคนก็จนเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ใดมีฐานะแหน่ก็อยู่สบายเนาะส่วนคนที่แบบว่าลำบากแหน่เฮาก็ต้องสู้เด้เพราะว่าเฮาคนเฮามันก็เลือกบ่ได้พี่น้องมันเลือกเกิดบ่ได้เนาะมันบ่มีไผอยากแบบว่าอยากเกิดมาแบบว่าเฮ้ยเกิดมาแล้วแบบลำบากเกิดมาจนเนาะบ่มีพี่น้อง ส่วนหลายก็คนก็อยากเกิดมาร่ำรวยและก็สุขสบายในกองเงินกองทองเนาะ แต่มันก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง โลกเพิ่นสร้างเฮามาแบบนี้เนาะ เฮาอยากมีเฮาก็ต้องดิ้นรนพี่น้อง เฮาอยากมีเหมือนคนอื่นเฮาก็ต้องหาในโลกปัจจุบันนี้เนาะ เป็นโลกที่แบบว่าแข่งขันเด้พี่น้องในโลกปัจจุบันนี้เนาะ บ่คือสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาอยู่กันแบบว่าสุขสบายพี่น้อง พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเนาะ อบอบอุ่นดีเด้พี่น้อง แต่ว่าในโลกปัจจุบันนี่แบบพอใหญ่ขึ้นมาแล้วก็บ่ได้อยู่นำครอบครัวพี่น้อง ส่วนหลายก็สิออกไปหาเงินหาทองเนาะ ตามยุคตามสมัย ถ้าย้อนไปได้เฮาก็อยากย้อนไปเหมือนสมัยก่อนพี่น้อง มันก็คือสิมีความสุขดีเนาะ เฮาก็คงบ่ดิ้นรนขนาดนี้ แต่มาปัจจุบันนี้เชื่อว่าหลายคนก็ต้องดิ้นรนสู้พี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นพระธาตุพี่น้อง พระธาตุแบบว่าเขาเจ้ากลางหมู่บ้านเลยเนาะ เขาเจ้าสร้างกำลังสิแล้ว เออ พระธาตุนี่สูงคักพี่น้อง แบบว่าคือบ้านหมู่บ้านนี่ถ้าเกิดว่าเขามาทำหมู่บ้านเขาเจ้านี่ก็สิเห็นพระธาตุ แนมมาแต่ไกลก็สิเห็นพระธาตุ เพราะว่าพระธาตุสูงแรงพี่น้อง ตามชนบทบ้านเฮามันก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าร้านค้าพี่น้องกลางหมู่บ้านเนาะ เขาเจ้าก็เปิดขายของ ส่วนหลายก็สิเป็นเด็กน้อยแหละซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ ส่วนหลายมันวัยรุ่นหนุ่มสาวเขาเจ้าก็บ่ค่อยอยู่บ้านอยู่ช่องดอกพี่น้อง ถ้าเกิดสมัยก่อนน่ะแม่นเนาะ วัยรุ่นหนุ่มสาวก็เต็มอยู่ในบ้านในช่อง มันอบอุ่นดีเด้พี่น้องเนาะ พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวพ่อแม่ แต่มาปัจจุบันนี้แบบใหญ่ขึ้นมาเรียนจบ มหก มเจ็ด แล้วก็ต้องออกจากบ้านจากช่องพี่น้องเนาะ ออกไปหาเงินหาทองในโลกปัจจุบันนี้มันอยู่บ่ได้ดอกพี่น้องเนาะ อันนี้เราก็ออกมาถ่ายหมู่บ้านเขาเจ้าแหละพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องหลายเนาะ ตอนนี้เราก็สิปิดคลิปแล้วก็สิออกจากหมู่บ้านเขาเจ้าแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยและฝั่งลาวที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชม ฝากกดติดตามแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศแบบบ้านๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม สบายดี สวัสดีครับผม